อีกหนึ่งความก้าวหน้าของโลกในยุคอนาคต ซึ่งฟังดูแล้วเหมือนจะดูไกลนะคะ แต่โลกยุคอนาคตที่ฉันคิดพูดถึงเนี่ยมันไม่ไกลเลยค่ะ มันอาจจะใช้เวลาประมาณอีก สิบ ปีข้างหน้าก็เป็นได้ไม่ต้องถึงขนาด ห้าสิบ หรือ หกสิบ เจ็ดสิบ ปีอะไรแบบนั้นเนี่ยนะคะเช่นว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าเราจะเห็นความเปลี่ยนแปลง วันนี้เราจะว่ากันที่เรื่องของความก้าวหน้าของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ สิ่งหนึ่งที่ทำให้เป็นเห็นพัฒนาการของการพัฒนาด้านหุ่นยนต์เนี่ยนะคะ เอาละหนึ่งก็คือเรื่องของการตอบสนองใช่ไหมคะ เรื่องการตอบสนองเรื่องความฉลาดของมัน เรื่อง เอ ไอ เรื่องอะไรในการตอบโต้ตามความต้องการของมนุษย์สามารถที่จะพูดคุยสื่อสารตอบโต้ เหมือนกับเราคุยกับมนุษย์คนหนึ่ง อันนั้นก็เป็นความฉลาดของหุ่นยนต์ แต่พัฒนาการทางด้านของความการเคลื่อนไหวของหุ่นยนต์ อันนี้ก็เหมือนกับเป็นสิ่งหนึ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดได้เหมือนกันว่าตอนนี้หุ่นยนต์ในโลกใบนี้ที่มีการพัฒนากันในหลายประเทศนั้นพัฒนาไปไกลขนาดไหน ตั้งแต่เรื่องของการที่มันเดินได้ด้วยสองขานะ เดินได้ด้วยสองขา วิ่งได้ ขึ้นบันไดได้ กระโดดสูงได้ ทรงตัวได้ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวที่มันแบบ smooth อะ เหมือนกับการเคลื่อนไหวของข้อต่อของของขาของแขนของมนุษย์นี่คือพัฒนาการที่สำคัญของการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ค่ะ เป็นเครื่องที่จะบ่งชี้ว่าผู้ผลิตและก็ผู้พัฒนาในประเทศนั้นๆ บริษัทนั้นๆเนี่ยเก่งกาจแค่ไหนอย่างไรบ้าง ตอนนี้จีนกำลังแสดงแสนยานุภาพเรื่องนั้นด้วยการจัดอีเวนต์สำคัญค่ะ นั่นคือการจัดแข่งฮาล์ฟมาราธอนครั้งแรก ที่จะเป็นงานที่จะมีการแข่งขันวิ่งฮาล์ฟมาราธอนระหว่างคนกับหุ่นยนต์ค่ะ น่าสนใจมากสำหรับงานนี้ งานนี้จะจัดขึ้นในเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีปักกิ่งหรือว่า e-Town นะคะ ประกาศจัดการแข่งขันวิ่งฮาล์ฟมาราธอนครั้งแรกสำหรับหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ตามแถลงการบอกว่าจะมีนักวิ่งที่เป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน คนค่ะ เข้าร่วมกับผู้ผลิตหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ ยี่สิบ ราย ในเขตต้าชิงในเดือนเมษายนนี้นะคะการแข่งขันระยะทางก็คือระยะทางฮาล์ฟมาราธอนก็คือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะคะ นอกจากบริษัทระดับโลกแล้ว สถาบันวิจัยต่างๆ ก็สามารถมาเข้าร่วมการแข่งขันได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เงื่อนไขหนึ่งสำหรับการเข้าร่วมของหุ่นยนต์ก็คือ จะต้องมีรูปลักษณ์ที่เหมือนมนุษย์ และจะต้องมีการเดินด้วยตัวตรงด้วยสองขาด้วย นี่แหละมันจะเห็นพัฒนาการของแต่ละบริษัทเอาว่าเนี่ยนะมันเป็นการมาโชว์ของอะว่าแต่ละบริษัทตอนนี้พัฒนาไปได้ไกลแค่ไหน การวิ่งการเดินสองขาเหมือนมนุษย์ อันนี้มันจะเป็นตัวชี้วัดได้ที่สำคัญเลยนะคะ และพวกมันจะต้องมีความสูงระหว่าง หนึ่งจุดหก ฟุต หรือถึง หกจุดหก ฟุต และอนุญาตให้ใช้หุ่นยนต์ทั้งแบบควบคุมและแบบอัตโนมัติ อนุญาตให้เปลี่ยนแบตเตอรี่ระหว่างการแข่งขันได้ด้วยค่ะ โดยเมื่อปีที่แล้วหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์จากบริษัทกาวบอทได้ร่วมวิ่งกับนักวิ่งในการแข่งขันฮาล์ฟมาราธอน แต่ว่าวิ่งได้แค่เพียงระยะสั้นๆเท่านั้น แต่งานที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงเมษายนนี้ที่ประเทศจีนที่ปักกิ่งเนี่ย ฮาล์ฟมาราธอนคือ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเลยนะคะ มันก็จะได้เห็นศักยภาพของหุ่นยนต์แต่ละบริษัทว่าเป็นอย่างไรบ้าง โดยจีนเนี่ยให้ความสำคัญกับการพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์มากค่ะ งานนี้อย่างที่บอกนะคะว่า จัดขึ้นในเขต E-Town หรือว่าเขตพัฒนาเศรษฐกิจและเทคโนโลยีปักกิ่ง ซึ่งเป็นศูนย์กลางที่สำคัญสำหรับอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ในปักกิ่งค่ะ จากข้อมูลของฝ่ายบริหารมีบริษัทต่างๆ ในระบบนิเวศหุ่นยนต์กว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บริษัทที่อยู่ที่นั่นนะคะ มีมูลค่าการผลิตรวมเกือบประมาณ หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งคิดเป็นประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่ารวมของในพื้นที่นะคะ โดยมีการรายงานว่างานนี้จริงๆแล้วเนี่ยจีนต้องการแสดงให้เห็นว่าสามารถแข่งขันเรื่องของเทคโนโลยีในระดับโลกได้นะคะ จีนได้ระบุหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์เป็นภาคส่วนสำคัญในการกระตุ้นการเติบโตทางเศรษฐกิจในอนาคต นอกจากนี้ประเทศยังหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากประชากรผู้สูงอายุที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย โดยตอนนี้เขาก็จะเอาหุ่นยนต์เนี่ยมาช่วยในเรื่องของสังคมผู้สูงวัยด้วยนะคะ อันนี้หลายอย่างคืองานนี้เรียกว่าเป็นงานโชว์ของดีกว่านะเป็นงานโชว์ของโชว์แสนยานุภาพของจีนว่าตอนนี้จีนเขาพัฒนาไปไกลมากแค่ไหนแล้วสำหรับเรื่องของหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ค่ะ